จะพามาดูการต่อไมค์กลองนะครับ สายสัญญาณใช้ทั้งหมดเจ็ดสายนะครับ มาเข้า mix กระเดื่องกับ snare ผมเอาผ่านคอมเพรสเซอร์นะครับ ผ่านคอมเพรสเซอร์ สอง channel นะครับ อันนี้ snare อันนี้กระเดื่อง ใช้ mix สองตัวนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นสดมันไม่พอ นี่ครับทอมหนึ่ง ทอมสอง อันนี้ทอมสาม พ่วงมาเข้า mix ตัวใหญ่นะครับ อันนี้กระเดื่อง อันนี้ snare นะครับ snare อันนี้แฉ hi-hat การ mix ก็ประมาณนี้แหละครับ mix เสียง เอาเสียงออกจากออกหรือว่า หูฟังก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองทาง ปรับเอาตามความเหมาะสมครับ
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย เอาเลยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางดาวมีดีที่ดีมีสมประการนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเราคือถูกต้องจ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 อง